ชนาธิปรับจากใจต้องพัฒนาฟอร์มการเล่นเพื่อร่วมทีมให้กำลังใจพร้อมแนะนำสปิริตทีมยอดเยี่ยมด้านฟอนตาเล่อัดอาวิสป้ากระจุยโทรุโอนิกิยันชัดหลังจากนี้สามแต้มทุกนัดเพื่อป้องกันแชมป์เจลีกสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของพี่เจชนาธิปและคาวาซากิฟอนตาเล่กันอีกหนึ่งคลิปนะครับเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกเกมล่าสุดนะครับแต่ช่วงแรกต้องขอขอบคุณ ในคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสงกระสินและคาวาซากิฟอนตาเล่กันหน่อยนะครับที่ล่าสุดลงเล่นฟุตบอลเจลีกประจำสุดสัปดาห์นะครับด้วยการ เจอกับอาวิสป้าฟุกุโอกะซึ่งเกมนี้เป็นเกมเยือนนะครับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับก่อนเกมนี้อย่างที่ทราบพวกเขาต้องการที่จะป้องกันแชมป์เจลีกเพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่มีทางเลือกอื่นต้องเก็บสามคะแนนให้ได้สถานเดียวนะครับเพราะอย่างที่ผมพูดเสมอว่าฟอนตาเล่เนี่ยเหลือโปรแกรมฟุตบอลเจลีกสามนัดในเดือนนี้ถ้าเก็บชัยชนะได้ทั้งสามนัดชนะอาวิสป้าชนะคาชิมะแล้วก็ชนะซังงันโทสุเนี่ยจบเดือนนี้พวกเขาจะแซงมารินอสขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้เลยนะครับเพราะมารินอสไม่มีโปรแกรมเจลีกและเพราะเขาเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับในเกมที่ฟอนตาเล่เจอกับอาวิสป้านะครับพี่เจชนาธิปก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องหลังจากทำการฝึกซ้อมได้ดีนะครับแล้วก็โค้ชโทรุโอนิกิก็จัดนักเตะชุดเต็มลงสนามนะครับประตูก็จองซองระยองอย่างที่เห็นนะครับแนวรับก็มี เคนโตะทาจิบานาดะแบ็กซ้ายแบ็กขวายามาเนะคู่เซนเตอร์ก็เป็นเจเซลกับโชโกะทานิกุจิแดนกลางโชสมิธพิเจชนาธิปยาสุโตะวากิสกะครับแนวรุกสามคนมาซินโยเอียนากะแล้วก็ดามิเยาซึ่งเกมนี้ก็บอกว่าเป็นเกมที่ฟอนตาเล่ถือว่าทำได้ดีนะครับนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ลูกนี้สวยมากนะครับจังหวะทำชิ่ง cut back มาซินโยยิงเข้าไปจากนั้นเสียหนึ่งต่อหนึ่งจากจังหวะความผิดพลาดของแนวรับฟอนตาเล่เองด้วยแต่ฟอนตาเล่เนี่ยมาเร่งเครื่องในครึ่งหลังนะครับวันนี้จบสกอร์เนี่ยคมมากครับมีโอกาสใช้ไม่เปลืองนะครับมาซินโยยิงแฮตทริกเลยวันนี้แล้วก็ได้ประตูที่สี่จากอากิโรเอียนากะที่ยิงจุดโทษนะครับวันนี้เอียนากะเล่นดีมากเอียนากะนี้ต้องบอกว่าคลาสฟุตบอลของเขาช่วยฟอนตาเล่ได้เป็นอย่างดีครับการตักบอลไปเสาสองเปิดบอลแม่นยำนะครับแล้วก็มาซินโยจบคมด้วยเป็นฟอร์มที่ดีของคาวาซากิฟอนตาเล่อย่างมากครับเห็นได้ชัดช่วงหลังเนี่ยฟอนตาเล่เริ่มเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้และดูตอนเล่นตอนนี้ถือว่าโหดมากครับชนะอาวิสป้าถึงบ้านของเขาสี่ต่อหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสามแต้มเกมนี้ทำให้ฟอนตาเล่ยังคงลุ้นแชมป์เจลีกต่อนะครับตามหลังจ่าฝูงของมารินอสเหลือเพียงแค่ห้าแต้มแต่ฟอนตาเล่เหลือโปรแกรมอีกสองนัดอย่างที่ผมบอกถ้าชนะคาชิมะชนะซางงันโทสุขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีนะครับขณะที่เกมนี้พูดถึงฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิปสงกระสินกันหน่อยเป็นเกมที่พี่เจยอมรับเองเลยว่าเป็นเกมที่เขาทำได้ไม่ดีนะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นว่าวันนี้จังหวะพี่เจอาจจะแลเหนื่อยๆแล้วก็ การจ่ายบอลเนี่ยความแม่นยำอาจจะไม่เท่าหลายเกมที่ผ่านมานะครับเป็นวันที่ที่ฟอร์มเขาอาจจะ drop ลงไปซึ่งเรื่องนี้พี่เจก็ออกมายอมรับนะครับว่าเขาเนี่ย เล่นไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกซึ่งเขาก็ยืนยันว่ามันเป็นเกมหนึ่งและเขาก็จะพยายามพัฒนาและปรับปรุงฟอร์มการเล่นของตัวเองนะครับเขารู้ว่าเขาผิดพลาดตรงไหนก็จะพยายามกลับไปแก้ไขนะครับแล้ววันนี้ด้วยอากาศที่ร้อนนะครับแล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายต่างๆที่เหมือนว่าจะร้อนแล้วก็ทำให้การวิ่งต่างๆเนี่ยไม่เป็นธรรมชาตินะครับซึ่งพี่เจยืนยันว่าจากนี้จะไปแก้ไขและปรับปรุงนะครับซึ่งพี่เจยอมรับแบบนี้ก็แน่นอนครับแฟนบอลก็เข้าใจนะก็ดูกันก็แน่นอนครับนักฟุตบอลไม่ได้เล่นดีในทุกแมตช์นะครับมันต้องมีแมตช์ที่ไม่ใช่บ้างแต่วันนี้พี่เจเขาก็โอเคที่ทีมเนี่ยเก็บสามแต้มสำคัญได้สำเร็จแล้วก็ลุ้นแชมป์เจลีกต่อนะครับไปดูสถิติของพี่เจชนาธิปกันหน่อยครับสี่สิบห้านาทีเกมนี้ผ่านบอลทั้งหมดสี่สิบเจ็ดครั้งผ่านบอลเข้าเป้าสามสิบแปดครั้งโอกาสยิงหนึ่งเข้ากรอบหนึ่งสร้างโอกาสหนึ่งบล็อกลูกยิงหนึ่งครั้งแย่งบอลคืนสำเร็จหนึ่งครั้งวิ่งระยะทาง ห้าจุดสาม กิโลเมตร สปรินต์ไปสามครั้งด้วยกันก็แน่นอนครับหลังจากนี้พี่เจก็ต้องพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเองให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าการแข่งขันในทีมฟรอนตาเล่อย่างที่บอกค่อนข้างสูงนะครับแต่พี่เขาสู้อยู่แล้วครับสู้อย่างเต็มที่นะครับแต่ถึงแม้ว่าเนี่ยพี่เจจะฟอร์มการเล่นไม่ดีเนี่ยแต่ผมมองว่า เห็นได้ชัดว่าทุกคนให้กำลังใจพี่เจนะครับทั้งแฟนบอลตัวโค้ชโทรุโอนิกิแล้วก็นักเตะในทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับวันนี้เนี่ยทางเพจฟอนตาลิซึมนะครับเขาไปจับภาพภาพหนึ่งนะครับเป็นภาพจังหวะที่อากิโระเอียนากะนะครับหลังจากที่คาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยได้ประตูนำเป็นสองต่อหนึ่งใช่ไหมซึ่ง อากิโระเนี่ยจังหวะที่นำปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้ดีใจนะครับแต่เขาเนี่ยเดินเข้าไปแนะนำการเคลื่อนที่ให้กับพี่เจชนาธิปเหมือนกับ ที่แนะนำให้กับรุ่นน้องคนอื่นๆในทีมนะครับทั้งเคนโตะทาจิบานาดะหรือใครต่างๆมากมายนะครับเขารู้ว่าพี่เจวันนี้ฟอร์มการเล่นถือว่าไม่ได้เท่ากับมาตรฐานเดิมเขาก็ไปให้คำแนะนำซึ่งก็เป็นสปิริตทีมที่ดีนะครับและทุกคนก็ให้กำลังใจกันก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีของฟอนตาเล่นะครับหลังจากนี้เห็นได้ชัดเลยว่าฟอร์มของฟอนตาเล่ดูดีขึ้นแน่นอนนะครับขณะที่พี่เจก็ต้องพัฒนาฟอร์มให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องก็ต้องแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งในทีมแต่ปรากฏว่ามันก็เป็นเรื่องดีครับทำให้นักเตะทุกคนเนี่ยมีความกระหายและสู้กันได้อย่างสนุกนะครับก็ให้กำลังใจพี่เจชนาธิปกันได้เส้นทางลุ้นป้องกันแชมป์เจลีกยังคงมีอยู่ขณะที่โทรุโอนิกิพูดหลังจบเกมได้อย่างน่าสนใจเหมือนกันนะครับโทรุโอนิกิบอกชัดเจนเลยนะครับว่าเกมนี้ถือว่านักเตะทำผลงานได้ดีการยิงได้สี่ประตูถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจกลับมาได้ดีมากๆและตอนนี้ฟอนตาเล่กลับมามีสภาพทีมที่สมบูรณ์แบบแล้วพร้อมจะเจอโปรแกรมหนักอย่างต่อเนื่องซึ่งตัวเขาก็หวังที่จะคว้าสามแต้มให้ได้ทุกเกมหลังจากนี้นะครับเพื่อที่จะป้องกันแชมป์เจลีกซึ่งเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดทำได้โอกาสเป็นแชมป์เจลีกก็ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งโอนิกิมั่นใจมากดูจากสีหน้าแววตาในการคุมทีมแข่งขันเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้ฟอนตาเล่กลับมาแข็งแกร่งแล้วก็ได้ดูฟุตบอลที่เหมือนฟอนตาเล่ปีที่แล้วนะครับจังหวะเข้าทำต่างๆก็ดูดีมากขึ้น ซึ่งแต่ฟรอนตาเล่นะครับต้องรักษามาตรฐานนะถ้าเกิดจะลุ้นป้องกันแชมป์เจลีกเนี่ยเขาต้องไม่ใช่สามวันดีสี่วันไข้เกมตอนนี้ชนะไอ้สองเกมหลังจากนี้ก็ต้องชนะให้ได้นะครับถ้าชนะได้ปุ๊บเนี่ยผมว่าโอกาสก็มีนะครับเพราะว่ามารินอสช่วงหลังผลงานไม่ดีครับตกรอบทั้งลูวานครับฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในลีกก็กำลังไม่แย่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์แกว่งได้อยู่ที่ฟรอนตาเล่ล้วนๆนะครับก็รอดูกันซึ่งแฟนฟรอนตาเล่ก็ยืนยันว่าจะ support นักเตะแล้วก็ support โค้ชโฮรุโอนิกิอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะไปถึงแชมป์เจลีกก็รอติดตามฟรอนตาเล่นัดต่อไปเดี๋ยวเจอมีคาชิมะเจอซังงันโทสุก็ถือว่าเป็นงานที่หนักหนาเหมือนกันแต่ถ้าผ่านไปได้เนี่ยโอ้โหก็ลุ้นสนุกนะครับอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงในคลิปนี้ลองเข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนัดที่ฟรอนตาเล่ทำได้ดีนะครับส่วนฟอร์มของพี่เจชนาธิปก็ต้องปรับกันต่อไปซึ่งตัวเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องปรับแบบไหนให้ได้เป็นตัวหลักกับทีมฟรอนตาเล่ต่อยังไงซะแฟนบอลให้กำลังใจกันนะครับยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นป้องกันแชมป์เจลีกถ้าทำได้ก็จะเป็นความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับเดี๋ยวเจอคาชิมะแอตเลอร์เจอซางงันโทสุมันแน่นอนนะครับติดตามได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube สยามสปอร์ตนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่นะครับแล้วก็อ่ะยังมีทิ้งท้าย มีคำพูดของโอนิกิมาสดๆร้อนๆเลยนะครับโอนิกิเนี่ยถามถึงประเด็นเรื่องของชนาธิปมีผู้สื่อข่าวไปถามว่าอยากได้อะไรจากตัวชนาธิปบ้างนะครับโอนิกิโอนิกิบอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายแต่คิดว่าจุดแข็งของทีมเนี่ยทีมเวิร์กก็ทำได้ดีแล้วก็อยากเห็นชนาธิปเล่นให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมมากกว่านี้เหมือนกับเกมที่เขาประสานงานกับดามิเยาในเกมเจอกับเซเรโซโอซาก้าโดยรวมแล้วเขาก็พัฒนาได้ดีก็หวังว่าจะพัฒนาต่อไปนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเรื่องของฟอนตาเล่และพี่เจชนาธิปครับ